เห็ดรอบสามมือที่เก้ายังเหลืออยู่ครับยังเหลือให้ได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง โอ้แต่ดอกงามครับหมูเนี่ย
สวัสดีครับผมเซียนมอสคนเดินดงครับ นี่พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับ ยามเช้าครับแหกมันแล้วครับ ระโงกขาวครับหมูนึงครับ ไป ตายก็ได้น้อยนึงนะครับ ลุยครับ
พอเปิดไปเปิดไป เห็ดรอบสามมือที่เก้ายังเหลืออยู่ครับยังเหลือให้ได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ หังว่าหลายคือมือสองมือมันหันครับ มือสองมือหันหลายครับ อันนี้ก็สิพอได้อยู่ครับพี่น้อง เก็บสะสมไปเรื่อยๆ มือนี่ก็หลายดอกเติบอยู่ครับเติมกันไป ไข่งามๆเลยครับ ระโงก ขาวครับ ไปครับไปหากันต่อครับพี่น้องว่าจะได้เต็มตาบ่มือนะ ตาใหญ่บ่พ่อมือนะตาบ่ใหญ่เลย อีกหมู่หนึงครับพี่น้องยังเหลือครับยังเหลือ ยังบ่เบิดครับ ยังไม่หมด ครับเหลือ ให้ดอกงามยังเหลืออยู่ครับ ดอกงามยังเหลืออยู่ ดอกบานก็จงไว้เป็นเสี้ย เนี่ย ครับพี่น้องลุยกันต่อครับหากันต่อนี่จงไว้ครับ จงไว้เป็นเสี้ย ดอกนี้อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง หมู่หนึ่งครับ ดอกบัวใหญ่ปานใดครับหมู่เนี่ย ดินมันเป็นแข็งๆครับหมู่เนี่ย ก็เลยดอกบัวใหญ่ครับ แต่มันสิออกละลาครับ กำลังแกงพอดีครับพี่น้อง ไม่ต้องปาดไม่ต้องพาครับ แกงไปเลย แกงเป็นดอกไปเลยกินเป็นดอกไปเลยครับซ้ำเนี่ยครับ งามสองดอก จิ้มไปทีละสองดอกไปเลย ไข่ จงมาดอกนึงครับเป็นเสี้ย ดอกน้อยๆ
อยู่กับ
โอ้ ไม่เห็นบังตา ไปครับลุยกันต่อครับ หมูหนึ่งครับพี่น้อง งามๆเลยครับ โอ้แต่ดอกงามครับหมูเนี่ย ออกอยู่เก้ามือแล้วก็ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง <laughs> มาเอาอีกเก้ามือแล้วละงกครับ แต่เกิดเหลือบ่หลายคือเก่าดอก มันยังเหลือครับยังได้อยู่ครับ พี่น้องปื้อลือเลยครับ กำลังเป็นจุ่มงามๆครับ บอกนี่บอกนี่นะครับ โอ้งามเลยว่ะ ใหญ่เลย มันงามเลย มันงามเลย หมดเลยทางในหมดละมีเลย อยู่ทางใน เหลืองปูรูงามเลย จุ่มนี้ใหญ่กว่าหมูครับ จุ่มหมกใหญ่เลยครับ จุ่มสุดท้ายหมกใหญ่เลยครับ ไปครับหากันต่อครับ งู เหลืองอีกหมูนึงครับพี่น้อง งามๆเลยครับโอ้กำลังเป็นจุ่มงามๆครับ หมกเหลือง หมกเหลือง สองไข่ สองไข่ ยังไม่โผล่เขาเรียกไข่ครับ มาทุบมันโผล่แบบนี้เขาเอิ้นไข่ครับ แบบนี้เขาเอิ้นจุ่มครับจุ่ม จุ่มงามๆครับ จุ่มงามๆนะครับ งามขนาดนี้วะ จุ่มไม่ใหญ่นกเหลืองดอนเนี่ยเนาะ ดอกไม่ใหญ่ ก็มันงามเลยเนาะผมน้ำหนักผมนี่ มันแน่นดีวะ โอ้ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง ไข่สุดท้ายไข่ใหญ่เบ้อเร่อเลย ไข่ฉันจุ่มหลงเลยเนี่ย ไปครับหากันต่อหมานแล้วมือนะพอดีเต็มตาแล้ว นั่นมามือที่เก้ากันเลย สำหรับมือนี้ก็ บ่เต็มตาไปเลยครับพี่น้องเพราะว่าเก็บมา8-9 มือแล้วมันสิเบิดเราเห็ดละโงกครับ ได้ซ้ำนี้แล้วครับแต่ว่ากระตายใหญ่ครับ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดรวมครับสิออกกับบุเห็ดรวมครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมสิพามาเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้องสวัสดีครับ